ต้นไม้รักษาโรคได้ อันนี้พี่ยาไปเบิ่ง เอ่อ บทความของหมอแทนเนาะ อินฟลูเอนซ์สายสุขภาพ หมอแทนนี่ถือว่าเป็นข้อมูลที่น่าเชื่อถือ เพราะว่าเลาเป็นอาจารย์หมออยู่ฮาร์วาร์ดพู้นเดะ สุดยอดอยู่ ข้อมูลเลา เพิ่นบอกว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ย มันสิมีสารชื่อไฟทอนไซด์ ตัวนี้นี่สิช่วยเฮ็ดให้สุขภาพเราดีขึ้น ต่อต้านได้ฮอดสารมะเร็งพู้นเดะ บ่ธรรมดา เขาบอกว่าถ้าเราสามารถสูดดมสารตัวไฟทอนไซด์เนี่ย สิเฮ็ดให้เราสุขภาพดี อารมณ์ดี ต่อต้านอนุมูลอิสระพู้นเดะ โอ้ ถ้าบ่แม่นว่าหมอแทนเว้านี่บ่อยากเชื่อเลยเดะ บทความในญี่ปุ่นนี่เพิ่นบอกว่า เขาใส่บทความว่าการอาบป่าเนาะ ก็คือไปอยู่ในป่านี่แหละ เขาก็เอามนุษย์เงินเดือนที่แบบเฮ็ดงานแบบหนักๆอ่ะ เพราะว่าญี่ปุ่นเขามักเฮ็ดงานหนักเนาะ เอาเขาไปไว้ในป่าสองวันสามคืน เขามาตรวจเบิ่งผลเลือดนี่ คือเซลล์ดีขึ้นแบบเห็นได้ชัดเลย อันนี้คือเขาวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์แล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสเนาะ ก็เข้าป่าเข้าดงแหน่ ให้ร่างกายเราได้รับธรรมชาติ เพื่อเป็นการธรรมชาติบำบัด ถ้ามีโอกาสก็ปลูกป่าซอยกัน ให้โลกเราได้สดชื่นสดใส ช่วงนี้พี่ยาก็อยู่ป่าตลอดเนาะ สายป่า <laughs> วันนี้บ๊ายบาย